เก่งขนาดนี้ยังต้อง fit and firm กล่องเสียงและลีลาอย่างหนักเลยค่ะ เพราะสาวเซ็กใหม่เจริญปุระกำลังจะได้ขึ้นเวทีประกบศิลปินในดวงใจตั้งแต่สมัยยังเรียนที่อังกฤษสำหรับพังร็อกวงดัง Blondie เจ้าของเพลงดังอมตะ One Way or Another The Tide is High ในสุดยอดคอนเสิร์ต The Fathom eight Tour ที่ วี อาร์ วัน และ Click Radio จับมือกันเขย่าวงการเพลง โดยแค่ตอนซ้อมร้องเพลงชาติของเราสาวสีม่วง I Will Survive เจ้าตัวก็ใส่อารมณ์เกินร้อยขนาดว่าเพิ่งเหนื่อยมาจากห้องอัดเพราะกำลังเตรียมผลงานใหม่อยู่นะคะเนี่ย
คิดว่าไม่น่าเกินสงกรานต์นี้จะใหม่กำลังจะทำอัลบั้มรีเมคกันนะคะสองตลับด้วยกัน แล้วก็ชุดใหม่ของใหม่จริงๆ ก็คงจะเป็นตุลาคมนี้แน่นอน ซ้อมไปเยอะหรือยังเยอะค่ะโอ้โหตั้งแต่เด็กๆ เราเคยฟังเพลงเขาเต้นงงแงงงงแงงมาวันนี้จะขึ้นเวทีด้วยกันแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบ ต้องต้องตื่นเต้นแน่ๆวันที่สองนะคะ มีนาคมนี้ใหม่และ Blondie ที่ศูนย์วัฒนธรรมไทยญี่ปุ่นค่ะ ยังไงก็มาช่วยเชียร์กันด้วยก็ดีนะคะ